สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปมานานเท่าไหร่แล้วเนาะ เรา <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox นะคะ อ่า หมดอะไรดี หาแป๊บหนึ่ง นี่หมดโจรเหรอ ไม่เอาอะ เอ่อ <laughs> ไหนดี เอาอันไหนดีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นหมวดปีก ไม่เอาอะ แต่ว่าหมวดพิซซ่าก็น่ากลัวนะคะ เอ่อ หมวดวิ่งไหม เอาวิ่งดีกว่า โอเค นี่ทุกคนจะเห็นว่าเราวิ่งเร็วมาก ดู speed ละสิ แต่ว่า อยากให้มันถึงแสนเร็วๆก็ ต้องเก็บอันนี้ไปเรื่อยๆ <laughs> ถึงมันจะ เป็นแสนนะ เพชร ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งเก็บเก็บของยากนะ ยากดิ บอกให้ โอ้โห ไม่โดนเลย โอ้ไม่โดนเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ จะวิ่งแข่งนะคะ วิ่งแข่งเพื่อเอาเพชร เนาะ นี่ดู ดูเอ่อที่อยู่หลังเราสิ สวยมากเลย วิ่งแข่งและ โอเค ถ้าเรายิ่งชนแรงนะคะ เราก็จะยิ่งสลบนี่เป็นไง ทำให้ดูแหละ อย่าเผลอไปวิ่งชนตอนที่มันเริ่ม ที่จะแข่งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว เออเราจะตกอันดับเนาะ ตอนนี้ทำไมรู้สึกว่าเหมือนยังไม่มีใครแซงไปเลยอะ ได้ที่หนึ่งแล้ว อุ้ยที่หนึ่ง <laughs> ในห้าร้อยเพชรแล้วนะคะทุกคน เก็บของไป เก็บยาก เก็บยากมาก สายฟ้าเรากดไปที่สีม่วงนะ ทางซ้ายขวา เอ้ย ซ้าย เราก็จะใช้เป็นเรนโบว์เนาะ นี่ เรนโบว์เราเลเวลหนึ่งเอง แต่ว่าสายฟ้าสีม่วงนี่เลเวล สี่แล้ว แต่ว่าเราชอบเรนเรนโบว์เพราะว่า มันสวยมากเลยอะ เพชรไอเพชรแล้วก็เอามาสุ่มเอ่อสัตว์เลี้ยงได้นะคะ นี่นี่นี่กล่องเก็บเพชรห้าร้อยเพชร ได้แล้ว ต้องรอไปเรื่อยๆ ต้องรอหนึ่งนาทีถึงมันจะให้วิ่งใหม่ โอ้โห เข้าไม่ได้เลย วิแข่งมา วิด่านนี้ หนูชอบ ชอบด่านนี้ ไปเลยวู้ คือถ้าเราโดนลาวานะคะ เราก็จะ หน้าทีมอีก เราต้องที่สาม เราต้องที่ โอ้ไม่ทัน ไม่ <laughs> เป็นไร ที่สี่ก็ยังดี แต่ว่า เราก็ไม่ได้ได้เพชรเนาะ เออ คือเมื่อกี้เราพลาดอะ ถ้าหัวไม่ชนกับเอ่อหินนะ เราได้แหละ นี่ เราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า ปึ๊บ ได้ของแรเหรอ แต่ว่าตัวนี้เหมือนมีแล้วนี่ใช่ไหม เออ มีแล้ว เอ่อ ขาย ขาย ปึ๊บปึ๊บ อ่า อันนี้สองพัน เรามีเพชรไม่พอ วิ่งมาแล้ว วิด่านนี้คือแบบ ใครๆเขาก็ชอบ ว่าด่านนี้ง่ายมากเลย เฮ้ย ทำไมมันเข้าเร็วจัง แล้วเรามัวแต่กระโดดหรือเปล่าเนาะ <laughs> แล้วคือเมื่อกี้เราวิ่งนำคนอื่นด้วยเนาะ แล้วเรามัวแต่กระโดดอ่ะ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เดี๋ยวจะบอกวิธีการพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ อ่ะ คือให้เราใส่อีโมจิหรืออะไรก็ได้เนาะ นี่เราก็จะใส่อีโมจิ ใช่ไหม แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทย ดี แล้วก็อีโมจิ อ่ะ นี่ อ้าว ทำไมไม่ได้ อย่าบอกมาว่าอันแบบนี้ไม่ได้ หรือว่าวิธีนี้ได้มั้ง สวัสดี แล้วก็จุดศูนย์ นี่ได้แล้ว อ่ะ เราจะพิมพ์เป็นคำอื่นว่า ดีจ้า แล้วก็จุดศูนย์ อ่านี่ ลองไปทำตามได้นะ ปูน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  ไปเลย ไปเลย มีคนที่หนึ่งมาแล้ว เย้ที่สอง ได้สองร้อยห้าสิบเพชรก็ยังดี เราจะมาฟาร์มสเต็ปตรงนี้รอ สี่ร้อยสเต็ป ดีแคส เดี๋ยว พิมพ์ผิดเหรอแป๊บหนึ่ง นี่สี่ร้อยสเต็ป กระดาษเสร็จยังกระดาษเสร็จแล้ว กระโดดเลยอ้าวกระโดดไม่ติด ตอนนี้วิ่งแข่งแล้วอ่ะ เออเราก็อยากได้เพชรอ่ะโอ้ด่านนี้อ่ะ แต่ วิ่งไปเป็นอ่ะ <laughs> มัวแต่อ่านข้อความ เลยไม่ได้วิ่งเลยอะ อือ เออ โอเคเดี๋ยว ฟาร์มเฮดรอต่อ เอ้ย ฟาร์มสเต็ปดิ อุ้ย ทุกคนจะเห็นว่าเราเลเวลต่ำเพราะว่าเราเล่นมา เพราะว่าเพื่อนๆเราแนะนำเนาะ เฉียวไปนิดเดียวเอง เออ อ่ะ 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 อ้าว คืออะไร นี่ทุกคนเราใกล้ถึงแสนแล้ว สเต็ปเราใกล้ถึงแสนแล้ว นี่ นี่ โอเคแข่งอะไร วิด่านนี้หรอ ในเกม Roblox แล้วก็ในแมปนี้นะคะ มันก็จะมีแค่สามด่านนี้แหละ เราจะไม่ขึ้น speed แล้ว อยู่ไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่ นี่ เราจะฟาร์มอันนี้รอ ฟาร์มไปเรื่อยๆ กระโดดต่อ ปึ๊บ อ้าว เออ โอ้อีกแล้วอ่ะ รอครูดาว โอเค ครูดาวเสร็จ ปึ๊บ วิ่งวิ่งแข่ง โอเคเดี๋ยว ถ้าวิ่งแข่งตอนนี้จบแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยนะคะ Please trade me ด่านนี้ ไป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  ที่สามที่สามโอ้โหเฉียวไปอีกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย